ความเชื่อโบราณเรื่องงูเลื้อยผ่านหน้ารถ หลายๆท่านอาจจะไม่คิดอะไรนะครับ แต่ก็มีหลาย คนเช่นเดียวกันที่คิดว่างูเลื้อยตัดผ่านหน้ารถแล้วจะโชคดี โดยคนโบราณเชื่อว่าจะมีโชคลาภเงินทองเข้ามาหา แล้วก็จะอาจถูกรางวัลใหญ่อีกด้วยนะครับ เพราะว่างูนั้นเป็นสัตว์นำโชคนะครับ หากคุณเจองูเลื้อยตัดหน้ารถก็ให้อธิษฐานขอพรเลยนะครับ ไม่แน่โชคดีบางอย่างอาจจะมาหาคุณแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นงูถ้าเห็นงูเลื้อยตัดหน้ารถก็อย่าตกใจไปเหยียบนะครับ ให้ใจเย็นๆละรอให้ผ่านไปแล้วก็ค่อยขับต่อไปได้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวของงูเลื้อยตัดผ่านหน้ารถ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ